เพื่อนเขาถามมาว่า ครูครับทำไม BUCK 110ถึงเป็นรุ่นคลาสสิกมาให้ดูก่อนนี่คือ BUCK 110นะฮะ นี่ ทำไมมันเน้นทำบุญนะครูหาอะไรทำหน่อยเดี๋ยวเผื่อยมบาลเขาถามว่าเคยทำดีไหมอ๋อผมมีโปรเจกต์ทำบุญเลย เดี๋ยวเขาถามมากูได้ตอบได้ ไม่ใช่ว่าชีวิตมึงไม่ทำบุญบ้างเลยวะเพราะเมืองไทยเป็นเมืองพุทธไงใช่ป่ะเราก็ทำบุญมาตั้งแต่เด็กอ่ะแล้วผมก็ชอบไปวัดก็ชอบไปหยอดตู้นั่นแหละ ช่วยค่าห้องน้ำค่านั่นค่านี้แต่คุณไม่ต้องคิดนะเฮ้ยเงินตรงนั้นมันจะเอาไปใช้จะเอาไปถูกแบ่งผมไม่คิดผมคิดแค่นี้ผมไปหยอดผมสบายใจแล้วบุญเกิดจากที่เราอยากทำแล้วเราสบายใจส่วนเขาจะเอาไปทำอะไรเรื่องของเขาเขาจะโกงเรื่องของเขาอะกูมาได้แค่นี้แหละกูก็ทำได้แค่นี้ นี่คือ BUCK โมเดล110 BRSB นะครับเป็นรุ่นคลาสสิกทำไมถึงคลาสสิก คำว่าคลาสสิกเนี่ย มันแปลว่าคลาสสิกกับโบราณนี่มันคล้ายๆกันนะเหมือนรถโบราณกับรถคลาสสิกนั่นคือทำมาตั้งนานแล้วทำมาตั้งนานหมายถึงอะไรมันมีแบบมี drawing อยู่มาตั้งนานแล้วเนี่ย เป็นโมเดลเป็น100 ปีแล้ว100 ปีหรือ50 ปีวะไม่แน่ใจ50 ปีมั้ง มันมีมาตั้งนานแล้วมันผลิตมาตั้งนานแล้วและยังคงทำแล้วทำอยู่ทำต่อ ก็เลยเป็นแบบนี้ทั้งที่ปัจจุบันเทคโนโลยีในการผลิตมันสูงมากแต่ก็ยังคงความคลาสสิกอยู่ ที่เขายังคงความคลาสสิกเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะคือยอดขายมันยังดีอยู่สมมติยอดขายมันดีมึงจะเลิกไหม ผมจะเลิกไหมอ่ะไม่เลิกหรอกใครจะเลิกมันก็ยังคงขายได้ดีอยู่แล้วพอวันเวลาเริ่มถ่างมาเรื่อยๆมันก็เริ่มหากินกับวันเวลานั่นแหละ นี่โมเดลเนี้ยผลิตมาตั้งนานแล้วนะครับอะไรเงี้ยวัสดุก็420 SC นี่ระบบ black lock แบบนี้นะฮะโบราณไหมโบราณมากต้องใช้2มือในการพับอ่ะแล้วก็ใช้2มือในการเปิดด้วยมันไม่สะดวกใช้เลยแต่สมัยก่อนแค่นี้เขาก็ว้าวแล้วเขาก็เอาไปรบกันในยุคสงครามแล้วใช่ป่ะ เนี่ย ประกับไม้มะเกลือเป็นหมุดทองเหลืองอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ประกับแล้วก็ตรงเฟรมตรงอะไรเนี่ยเป็นทองเหลือง ทำไมต้องใช้ทองเหลืองอ่ะ ก็สมัยก่อนนะ การที่เราผลิตสำริดขึ้นมาเราผลิตได้แล้วมันก็มีมูลค่าด้วย พอเอาของที่มันมีมูลค่าเนี่ยมาประกบกับพวกมีดอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นงานศิลปะชนิดหนึ่ง ถูกไหมนี่เราเอาทองแดงมาผสมสังกะสีมันก็เลยกลายเป็นทองเหลืองเนี่ยแล้วก็ทองเหลืองมันจะมีความแข็งกว่ามีราคาว่าเป็นแร่ที่มีราคา แล้วก็ใช้ประกับที่เป็นไม้เนื้อแข็ง ไม้มะเกลืออย่างเงี้ยก็จะเป็นสิ่งที่มันมีตามธรรมชาติเขาก็เลยเอามารวมร่างกัน I have ทองเหลือง I have ebony I have stainless steel ตุ้มมันเป็นไอ้นี่นะครับ คลาสสิกตลอดกาลครับใช่ตราบใดที่บริษัทมันยังขายได้ มันก็ยังขายด้วยมุกนี้แหละเพราะมันเป็นมุกเดียวอะใช่ป่ะจะมีมุกไหนอะก็มีซองหนังมานี่ซองหนังนี่ต้องทำที่เม็กซิโกด้วยนะนี่ ต้องใช้วัวตัวเมียด้วยนะเนี่ย นี่นะฮะ วัวมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างหางมันไล่ยุงได้สังเกตไหมเวลามีตัวอะไรมาตอมไม่เอาหางฟาด ปุ๊บปุ๊บ แล้ววัวมันอร่อยด้วยนะ วัวมันอร่อยด้วยนะเอาไปเล่นนะผมสายกินนะผมแดกทุกอย่างผมไม่สนใจนะครับนี่ แดกหมดอะไรอร่อยกูกินหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีก10 ปีข้างหน้ามันก็คงยังทำอยู่เพราะ10 ปีที่แล้วมันยังทำเลยใช่ไหมครับแล้วมันก็ยังคงขายอยู่แบบนี้แล้วมันก็จะมีรุ่นย่อยรุ่นแยกออกไปก็หน้าตาแบบนี้แหละใช้มุกนี้แหละมุกนี้หากินได้คลาสสิกที่สุด ทำไมถึงคลาสสิกที่สุด เพราะมีดแบรนด์อื่นๆที่มันเกิดยุคเดียวกับมันน่ะพวกตระกูล เลมิงตัน Cold Steel ยังไม่มาเลยนะ คามิลุสเขาเลิกทำไปหมดแล้วฮะก็เหลือแต่ไอเนี่ยที่มันยังคงทำอยู่ทำต่อ ถูกป่ะ มันก็เลยถือว่าเป็นโมเดลคลาสสิกที่มันยังมีอยู่ Spyderco ยุคนั้นก็เลิกทำไปแล้วมันก็เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ๆรุ่นใหม่เพราะว่าบริษัทตรงนี้มองการตลาดที่แตกต่างกันอีบัคเนี่ยไม่ค่อยทำอะไรหรอกทำอยู่ซ้ำๆเดิมๆอะแต่ผลิตเยอะแต่ไอผลิตมาทีมันขายปีนึงเลยนะผลิตเยอะต้นทุนมันก็เลยต่ำมันก็เลยยังอยู่รอดได้ถูกป่ะแต่บริษัทอื่นน่ะเช่น Spyderco มันผลิตไม่เยอะมันเปลี่ยนโมเดลไปเรื่อยๆหากินไปเรื่อยอ่ะอันนี้ทำแล้วก็มากองเลยอ่ะคือแม่ง ประมาณว่าเปิดโรงงาน เปิดโรงงานมา3 เดือนหยุดไปปีนึงเลยอะไรเงี้ยแม่งปั๊มมาทีแล้วแม่งก็ขายกันยาวเลยแล้วนี่ก็เป็นล็อตใหม่ด้วยนะที่มานะครับสังเกตได้จากทองเหลืองที่มันยังเงาอยู่ ถ้ามันอยู่นานๆค้างสต็อกนานๆทองเหลืองมันจะหมองผมดูอย่างนี้เท่านั้นเองนะครับแล้วมันมีความเหมือนความต่างกันยังไงอ่ะเหมือนกันแหละไม่ต่างกันหรอกมันบางทีมันก็จะต่างกันที่การยิงหมุดอะไรเงี้ย เนี่ย การปั๊มการสแตมป์มันจะมีสัญลักษณ์ของมันอยู่นะครับเนี่ยไอตัวยึกๆเยอะๆข้างหลัง110นี่แต่ก่อนก็ไม่มีนะอยู่ก็มีคนเนี่ย นะฮะมันก็จะเป็นสัญลักษณ์ของมันนั่นแหละ ในการผลิตของมันมันก็แค่นั้นเองคุณอยากได้ในช่วงเวลาไหนคุณก็ไปซื้อแต่คุณไม่จำเป็นต้องไปตามล่าเจาะเวลากลับมานะเพราะมันยังมีผลิตอยู่ปัจจุบันเลยแต่คุณอาจจะได้เช่นลองไปถามคุณพ่อดูพ่อมีมีดรุ่นนี้ป่ะเขาอาจจะหยิบในเกมมาเฮ้ยมีนี่ไงมันมีอะไรวะลูกอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นเรื่องของธรรมดาของเขาอะแต่เขามีไงเขาเห็นปุ๊บก็จะรู้เลยเฮ้ยนี่กูก็มีนี่หว่าไปเปิดดูดิ เป็นสมบัติตกทอดให้ลูกไปแล้วกันเป็น legacy ไปอะไรเงี้ยมึงก็ได้มีดมาเล่มหนึ่งใช่ไหมจากการไปถามพ่อง่ายๆแบบนั้นหรือแกอาจจะไม่มีก็ได้นะแกอาจจะหยิบปืนไม่มึงก็บอกมึงอันนี้เอาปืนไหม โหดไปนี่นะครับ มาแบบนี้นะฮะก็งานตัดเย็บก็ดีและที่สำคัญนะที่มันขายได้เนี่ยเพราะราคามันก็ไม่แพงมากด้วย พอมาเทียบเป็นราคาโลกเนี่ยเอาตอนนี้ที่ผมขายเลยนะล็อตล่าสุดราคาประมาณ 3,000 แพงไหมไม่แพงหรอกเราซื้อได้ดีกว่าใช่ป่ะถ้าเป็นเงินดอลลาร์ก็ไม่ถึง100อ่ะเราก็ซื้อได้อ่ะใช่ป่ะใครก็ซื้อได้ มันก็เลยขายได้ทั่วโลกไง นี่คือการตลาดของมันนะบัคอ่ะ ถ้ารุ่นปกติราคาไม่ค่อยแพงแต่ถ้าไม่เป็นเหล็ก S30V นะราคาแม่งแทบจะคูณ2เลยนะฮะ มันแปลกนะถ้าเป็นตัวโมเดลธรรมดาราคาไม่แพงนะแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเปลี่ยนเหล็กอ่ะเป็น S30V อ่ะรุ่นโปรอ่ะราคาจะแพงมากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะมันน่าจะแพงเพราะเหล็กและทำน้อย เพราะฉะนั้นโมเดลตัวอย่างเงี้ยจะขายได้ง่ายกว่าเท่านั้นเองเลยนะครับนี่คือที่มาของคำว่าคลาสสิก นั่นเองเหตุผลที่มันคลาสสิกอย่างที่ผมบอกตราบใดที่มันยังมียอดขายคุณยังทำไหมเป็นกูกูก็ทำมีใครไม่ทำบ้างอะใช่ป่ะเพราะโอกาสที่มันจะออกสินค้ามาใหม่แล้วขายได้ดีอ่ะมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะมันต้องส่วนผสมเคมีต้องตรงกันพอดีเลยเหมือนใน Spyderco Tenacious อ่ะ มันขายดีทั้งโลกนะแต่มันไม่ได้ขายได้ทุกรุ่นนะมันขายได้แต่รุ่นนั้นแหละรุ่นอื่นมันก็รอดดุมๆดอนๆนะก็มีแต่ไอ้รุ่นนั่นแหละ Tenacious ที่แม่งพยุงบริษัทพากันไปได้อะก็ยังคงออกรุ่นใหม่ๆโมเดลใหม่ๆของ Tenacious มาเรื่อยๆอ่ะ นั่นเองมันก็เป็นตัวเลี้ยงบริษัทเหมือนเปิดร้านอาหารใช่ป่ะคุณก็ต้องมีเมนูนึงที่แม่งแบบอันนี้แล้วแม่งเด็ดจริงเว้ยอร่อยจริงมันมีเมนูเด็ดและเมนูได้ margin เยอะนะสองอย่างมันต่างกันนะแต่ถ้าสองอย่างนี้มันเป็นอย่างเดียวกันนะแม่งสุดยอด นึกภาพออกไหมฮะยกตัวอย่างเช่นคุณเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอย่างเงี้ยเปิดเย็นตาโฟคนก็มาแดกเย็นตาโฟกันแต่คนจะมากินเย็นตาโฟชามตรงเนี้ยนะแล้วก็สั่งไอ้หนังปลาทอดอ่ะสั่งเยอะมากเลยแล้วกำไรอยู่ที่หนังปลาทอดอ่ะคุณจะโคตรโชคดีเลยซึ่งคนมาซื้อเย็นตาโฟแล้วซื้อหนังปลาทอดอ่ะเพราะ margin หนังปลาทอดของคุณมันเยอะไงกำไรแม่งเยอะกว่าทำเย็นตาโฟชามอีกอ่ะแล้วทุกคนต้องสั่งนั่นแหละร้านจะประสบความสำเร็จมากแต่ถ้าเมื่อไหร่มันแยกกันก็พอได้ถือว่าผ่านแต่ไม่ว้าวอย่างน้อยมันมีของที่เรียกคนเข้าร้านได้แต่ถ้าร้านมึงไม่มีเหี้ยอะไรเลยไม่มีจุดขายเลย ยากแล้วร้านกูมีจุดขายอะไรมีคนอย่างกูปากหมาพูดอยู่ตรงนี้แหละ เรียกจุดขายป่าวะ อาจจะเป็นปมด้อยก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรหรอกกูเป็นคนแบบนี้ <laughs> พูดจาแบบนี้แหละพูดกับใครก็แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ได้พูดกับลูกค้าแบบนี้เหมือนเราคุยกับเพื่อนไงเราก็พูดจาแบบนี้เวลาเรานำเสนอถ่ายทอดอ่ะเราไม่ต้องบิดคำเยอะลงจากหัวออกปากเลยง่ายๆตรงๆถ้าบิดคำคำมันจะเพี้ยนสำเนียงและศัพท์มันจะไม่ได้อย่างที่ผมต้องการตอนนั้นแหละโอเคป่ะแล้วเราก็เป็นคนพูดอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะ <laughs> นะครับก่อนจากฝากเอาไว้นี่ซองมีดนะครับ190 บาทมีสีทรายมาใหม่แล้วสีทรายเป็นสีแบบไหนสีประมาณอย่างเงี้ยนะครับสีทราย190 บาทบริการส่งฟรีนะครับเป็นซองใส่มีดขนาดใหญ่ลองใส่ BUCK 110ดูสิ ก็ใส่ได้นะครับเผื่อคุณเอาไปใส่มีดอะไรอย่างนี้หรือว่าขนาดมีดคุณมาก็ได้นะครับเอาไปใส่กันได้ วันนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะมีเพื่อนๆถามมาก็หรือใครสงสัยอะไรหรือมีสินค้าใหม่ๆมาก็จะมานำเสนอให้วันนี้สวัสดีครับ